ถ้าเราสั่งข้าวหมูแดงธรรมดาไปเนี่ยดูซิว่าเราจะได้อะไรบ้างครับข้าวหมูแดงจานหนึ่งครับ
ข้าวหมูแดงคือรวม
หมูแดงหมูกรอบกุนเชียงไข่อย่างผมอย่างเงี้ยข้าวหมูแดงคือต้องมีแค่หมูแดง ร้านนี้มีความพิเศษกว่าร้านอื่นเขาใส่กระเพาะกับตับให้ด้วย ร้านอยู่ไหนนี่หรอ ถ้าน้ำราดไม่พอนี่ขอเพิ่มได้ใช่ไหมเอาสิเอาสิเนี่ย บทสรุปก็คือ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
Eatguide Eatguide
ตอนนี้นะฮะ Eatguide เปิดรับพิธีกรชายหน้าใหม่
บุคลิกดีกินเก่งขี้เล่นแล้วก็พูดเก่ง
คลุกเข้าไปคือดีมาก
ลำยันมาโกคาเล่ ลาโมโกคาเล่
สำหรับใครนะครับที่สนใจนะฮะสามารถส่งโปรไฟล์พร้อมแนบ IG และ TikTok นะครับ
ส่งมาได้ที่ Facebook Page Eatguide ได้เลยนะครับแล้วมาสนุกไปการกินด้วยกันนะครับ
แล้วมาสนุกไปกับการกินด้วยกันนะครับ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยบอกต่อนะครับทุกคนคลิปนี้นะครับเกิดจากประเด็นที่เขาถกเถียงกันนะครับเรื่องก็คือโพสต์นี้นะครับเป็นโพสต์ที่อยู่ในชมรมคนรักข้าวหมูแดงและหมูกรอบนะครับซึ่งเขาถกเถียงกันว่าเฮ้ยเราควรสั่งข้าวหมูแดงยังไงแล้วถ้าสมมุติว่าสั่งข้าวหมูแดงต้องมีหมูกรอบต้องมีกุนเชียงต้องมีไข่ด้วยหรือเปล่าก็ไปออกเรื่องเล่าเช้านี้ด้วยนะ
กรณีนี้ เอายังไง
กลายเป็นเรื่องเครียดเลยคุณผู้ชมบอก
ถือว่าเป็นไวรัลแล้วก็เป็นประเด็นที่แบบกำลังถกเถียงกันตอนนี้เลย ฝนก็ตกหยุดไม่หยุดเลยเนี่ยซึ่งบอลนะครับรวมมาให้3ร้านนะครับทุกคนในย่านเยาวราชเป็นย่านเก่าแก่เนอะแล้วก็เปิดมานานด้วยแต่ละร้านถ้าเราสั่งข้าวหมูแดงธรรมดาไปเนี่ยดูซิว่าเราจะได้อะไรบ้างครับ ไปครับไปร้านแรกกันครับข้าวหมูแดงนายโอครับร้านนี้ฮะ สวัสดีครับ เอาข้าวหมูแดงจานหนึ่งครับ นี่ชัดเลยเห็นไหมร้านนี้นะฮะจะใส่ครบทุกอย่างเลยนะครับทุกคนคุณน้ากำลังราดน้ำอยู่นะฮะนี่เลย ปกติเคยพบเจอปัญหาไหมครับคุณน้าว่าแบบเขาสั่งข้าวหมูแดง แล้วคุณน้าใส่ อ๋อเพิ่งคุยกันเมื่อวานนี่
มีประเด็น
เพิ่งคุยเลยอันนี้ไม่ต้องถามแล้วสรุปเคยเจอปัญหาไหมฮะ
ก็มีบ้างอะ
เคยก็มีบ้างใช่ป่ะฮะอันนี้ผมก็ลองสั่งข้าวหมูแดงเฉยๆเนี่ยผมจะได้อะไรมาสรุปก็คือ
ก็คือรวม
รวม
ค่ะ
นี่นะฮะทุกคน
แต่ถ้าแดงล้วนก็คือแดงล้วน
นี่ สรุปก็คือต้องสั่
ถ้ากรอบแดงก็คือไม่มีกุนเชียง
งง่ายๆก็คือต้องสั่งแล้วร้านเปิดมากี่ปีฮะ50
ใช่
ปี
ค่ะ
ส่วนมากจะเจอตามแบบยุคสมัยทุกคนว่าแบบถ้าขายมาแบบเก่าแก่สมัยก่อนคือขี้เกียจสั่งบ้างเกี่ยวไหมครับว่าแบบข้าวหมูแดงก็คือรวมเลย
ใช่
อย่างผมอย่างเงี้ยข้าวหมูแดงคือต้องมีแค่หมูแดง
ค่ะ ข้าวหมูแดงคือรวมแต่ถ้าแดงล้วนก็คือแดงเอาแดงแดงล้วนเลยค่ะ
รวมมา โอเคก็ต้องสั่งเนอะว่าถ้าสมมุติอยากกินแดงล้วนก็คือ
แดงล้วนกรอบล้วน
ข้าวหมูแดงล้วนกรอบล้วนโอเคอันนี้ก็คือ
ค่ะแดงกรอบก็คือไม่มีกุนเชียง
ได้หมด
ค่ะ
ทุกอย่างหมูแดงหมูกรอบกุนเชียงไข่
ค่ะ
ครบเลย
ครบเลยค่ะ
นี่คือข้าวหมูแดง
ค่ะ
ฉบับนายโอ
ค่ะ
นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปชิมกันครับมาครับอันนี้นะฮะที่สั่งมาเป็นข้าวหมูแดงนะครับซึ่งได้ครบทุกอย่างเลยครับซึ่งร้านนี้นะฮะเขาก็จะเด่นทางตัวน้ำซอสที่ราดนะครับแต่เขาก็มีพริกมาให้แบบนี้เลย ราดลงไปเลยครับ มาชิมหมูแดงกันก่อนนะครับทุกคนนี่ น้ำเขาเข้มข้นแล้วก็หอมตัวที่เป็นงา อร่อย ไม่ได้เค็มมากเกินไปแต่ว่าสิ่งที่บอลชอบมากกว่าหมูแดงก็คือหมูกรอบนั่นเองนะทุกคน ดูหมูกรอบร้านนี้ก่อนชอบมากแบบนี้ มันน้อยแล้วแบบดูแบบ กรอบนอกนุ่มใน ดีแน่นอน กรอบอร่อยมากเลยอ่ะกรอบยันคำสุดท้ายที่เคี้ยวฮะทุกคน
นี่เรียกว่ากรอบทุกส่วนป่ะ
แล้วก็มีความเค็มในตัวหมูกรอบด้วย
อืม มันกรอบจริงว่ะ
ทุกคนกรอบมากถ้าใครอ่ะอยากมากินนะฮะก็มาเร็วนิดนึงเพราะว่าหมูกรอบจะหมดก่อน จริงๆอร่อย องค์รวมก็คือ อร่อย ราคาดีด้วยแล้วให้ปริมาณเยอะมากทุกคนดูดิ อร่อยมากทุกคนอย่าลืมมากินกันนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนเจอกันร้านหน้า ไปครับทุกคนไปร้านต่อไปนะฮะข้าวหมูแดงนายฮุยนะครับร้านนี้นะฮะก็จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งที่แบบเราไม่เคยเจอในข้าวหมูแดงหมูกรอบหรืออะไรก็ตามนะทุกคนเพราะว่าเขาใส่ตับให้ด้วย อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าสมมติสั่งข้าวหมูแดงจะได้ตับมาเพิ่มอีกด้วยไหมอันนี้ก็คือ advance ไปอีกนะครับแต่ว่าร้านนี้ก็คือถือว่าเก่าแก่เลยเดินจากร้านแรกนะครับที่เราอยู่ไปประมาณ10 นาทีฮะอยู่หลัง เมกะพลาซ่าที่พี่บอลชอบไปนะครับ ไปตากแอร์อะไรก็ว่าไป
อ๋อ
ตกหนักใช่ตอนเนี้ยกล้องเป็นไงบ้างครับ
ลุยน้ำ
ไม่รู้มันเข้าทางไหน
ลุยน้ำ
กล้องกันน้ำ
แต่เขาบอกอันนั้น
ร้านไหนหลบร่มก่อนได้ไหมตอนเนี้ย
เขาบอกซอยตันนะ
เอาร่มก่อนแล้วไม่รู้ ปิดฉ่ำเลย
ไม่เอาวิ่งวิ่งเอาคว่ำนะ
ตรงไปตรงไป 30 เมตร
ร้านอยู่ไหนนี่หรอ ถึงแล้วนะครับนี่ครับข้าวหมูแดงนายฮุยนะครับนี่เขาบอกว่าเปิดมาแล้วกว่า70 ปีนะครับ ถ้าผมสั่งข้าวหมูแดง1จานผมจะได้อะไรบ้าง
มีหมูแดงหมูกรอบกุนเชียง
โอเค ฮะมีตับด้วยครับ ชามเท่าไหร่ครับ
100 บาทครับใส่เครื่องในครับ
ถ้าไม่ใส่เครื่องในอ่ะ
มันก็ราคานี้ได้แต่ว่า แดงกรอบเชียงไข่80 บาทก็ได้
อ๋อซึ่งถ้าสมมุติมาร้านนี้ถ้าสั่งข้าวหมูแดงก็จะได้ทุกอย่างเลย
ไม่เอานู่นไม่เอานี่ก็สั่งมาก็จะใส่ตามที่คุณต้องการ
พูดได้ ขอได้
ตอนนี้
แต่โดยที่ขายตั้งแต่ดั้งเดิมขายมาคือข้าวหมูแดงก็คือจะมีหมูแดงหมูกรอบมีกุนเชียงมีไข่
ดั้งเดิม อ๋อก็คือใส่ครบหมดเลย่ก็ง่ายๆก็พูดให้เคลียร์ใช่ไหมแบบอยากกินอะไรก็บอกไปเคลียร์นะฮะ
ใช
เยอะอร่อย
อืม
เครื่องในมีสี่ตัว
ใช้เยอะไหมหมูกรอบวันหนึ่ง
เออ
7 แผ่น
วันละ
ไม่อยากขายให้
ไปเนี้ย
7 แผ่น
เหลือ
ครับ
ไม่อยากขายให้เหลือค่ะ ขายหมด เก่าเราไม่รู้เรื่อง นี่จะไม่ได้ใช้เยอะเลยเขาเรียกว่า
มาครับอันนี้นะฮะสั่งเป็นข้าวหมูแดงปกติเลยร้านนี้มีความพิเศษกว่าร้านอื่นนะครับก็คือให้กระเพาะกับตับนะครับนี่ทุกคน
นี่เขามีนี้ด้วยนะ
อะไรอ่ะ
เขาอธิบายไว้แล้วว่าข้าวหมูแดงร้านเขามีอะไรบ้าง
อุ๊ยดีนะ ไปชิม หอม หมูกรอบตอนหั่นอ่ะรู้สึกว่า
ไม่มีเสียง
ดูไม่ได้กรอบขนาดนั้นแต่กัดกินกรอบมากหมูกรอบจะแตกต่างจากร้านแรกอ่ะร้านแรกจะแบบเนื้อไม่ได้แน่นเท่าอันนี้อันนี้เนื้อจะแน่นๆเลยดูดิเห็นปะ เนื้อจะนุ่มแน่นกว่า
แต่อันนั้นที่กินอ่ะรู้สึกว่าหมูกรอบเหมือนมันหมูกรอบไทยๆอ่ะแต่อันนี้มันจะออกจีนๆนิดนึง
จีนๆใช่แบบฮ่องกงหน่อย
ใช่ อืม
แต่ว่าอันนี้ได้ไข่หนึ่งลูก แต่น้ำราดเขาอร่อยนะน้ำราดแบบจะไม่ค่อยติดหวานนะจะออกแบบไปทางเค็มๆมากกว่า กุนเชียงอร่อยมากถ้าน้ำราดไม่พอนี่ขอเพิ่มได้ใช่ไหมเอาสิเอาสิเนี่ยน้ำราดอร่อยมากเลยฮะเห็นบอกว่าใช้น้ำตาลปี๊บเหรอฮะ ใช่ป่ะครับ เดี๋ยวไปเอาน้ำราดเพิ่มแป๊บหนึ่ง หมูแดงอร่อยมากร้านนี้หมูแดงนุ่ม ขอบคุณครับพอแล้วฮะ ทุกคนหมูแดงร้านนี้คือดี กัดไปแล้วนุ่มแล้วก็รู้สึกว่าแบบหอมพริกไทย หอมนุ่มมาก เขาจะไม่ได้แบบแห้งอ่ะมันจะมีความแบบเลือดๆนิดนึงมันย่างมาแบบนุ่มๆเลย ที่นี่เหมือนเขาเป็น feel แบบให้ชิ้นหนานึกออกป่ะทุกคนทุกอย่างคือหนาหมดเลยถ้าร้านเนี้ยกินให้กินอีกก็จะสั่งว่าแบบเอากุนเชียงกับหมูแดงพอรู้สึกว่าเครื่องในมันอยู่กับข้าวหมูแดงหมูกรอบแล้วมันแปลกๆแบบไม่ชินด้วยแหละมั้งแล้วรู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยเข้าไปอยู่ในต้มเลือดหมูดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแบบความคิดนะแต่ใครที่ชอบก็มาลองได้นะครับ
อืม
ตอนนี้นะครับบอลก็อยู่ที่ร้านสุดท้ายนะครับร้านเซียนะครับเหล่ายี่ห้อนะครับซึ่งอยู่ในซอยแปลงนามนี่เองนะครับเดี๋ยวลองไปสั่งกันเลยครับทุกคนไป เอาข้าวหมูแดงจานนึงครับ
ใส่ทุกอย่างเลยจ้า
นี่พี่เขาถามแล้วใส่ทุกอย่างไหมครับก็ส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้ละเริ่มจะเป็นแบบนี้แล้วถ้าสมมุติว่าผมไม่ได้สั่งว่าใส่อะไรเลยใส่ให้ทุกอย่างเลยป่ะ โอเคแสดงว่า3ร้านเหมือนกันหมดใส่ทุกอย่างได้เลยครับ ร้านที่3นะครับร้านนี้สั่งมาเป็นข้าวหมูแดงก็จะได้ครบทุกอย่างเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันเนี้ย50 บาทนะครับแล้วก็เพิ่มไข่ด้วยนะไข่น่ากินมากนะครับทุกคนนี่สีแบบพะโล้แล้วแบบมีความหนึบๆเลยดูดิเห็นปะดูสีดิทั้งหมดจานนี้62 บาท
อะไรพี่
แต่ละร้านราคาไม่เท่ากันเลยเดี๋ยวลองชิมดูฮะ
มาแล้วข้าวหมูแดง พิเศษ360
กรอบมากเนื้อหมูกรอบนุ่มหนังกรอบ
พี่แดง หน่อยนะ พี่ใหญ่พี่ค่ะพี่อย่าเพิ่งไป
เป็นสไตล์แบบฮ่องกงฮ่องกงเหมือนกันจะคล้ายๆร้านที่2แต่ว่าหนังอะเยอะกว่าก็กรอบกว่า
เดี๋ยวโดนฝนไม่มีหมดเลย เนาะ
ร้านนี้แบบน้ำราดจะเป็นสไตล์แบบไม่ค่อยมีงาแล้วก็จะมีรสชาติหวานนำ กินง่าย ไข่อร่อยมากไข่ฟินสุดเลย
จ้างเลยเดีย
ไข่แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรฮะไข่พะโล้เหรอครับ
ไข่พะโล้ไข่สมุนไพรค่ะ
ไข่สมุนไพร ตัวไข่แดงมีความแบบไม่ได้สุกเกินอ่ะแบบกำลังดีเลย หนึบอร่อย มาชิมหมูแดงกันบ้างหมูแดงร้านนี้นะฮะก็จะ ไม่มีมันเลยดูเห็นไหมเกลี้ยงมาก เนื้อนุ่มด้วย หอมอร่อยหมูแดงมีรสชาติด้วยตอนท้ายมีความแบบหอมแล้วก็ลมควันนิดๆไปกรอบเชียงแดงคำเดียวเลยแล้วกัน สรุปนะทุกคนก็คือไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดกับข้าวหมูแดงนะครับที่เวลาเราสั่งนะวันนี้ไปกินมา3ร้านแต่ว่าทุกร้านคือให้ครบทุกอย่างเลยบอลว่าแล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนสั่งดีกว่าว่าชอบแบบไหนนะครับอยากกินอะไรก็สั่งไปบอกแม่ค้าไปซึ่งเดี๋ยวนี้เขาก็ถามอยู่แล้วว่าเอาอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับว่าแบบชอบแบบไหนหรือว่าชอบร้านไหนหรือว่าตัวเองสั่งยังไงแต่ว่าไม่ต้องทะเลาะกันนะทุกคนไม่มีดราม่านะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งให้ช่อง Eatguide ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย